ครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาพระพุทธศาสนากันนะครับ ตอน นะครับ ปีที่ มัธยมม.3 นะครับม.3 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับ อ่ะ ก็คืออย่างนี้เลย นะครับ หลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา นะครับ วิชาพระพุทธนะก็คืออย่างนี้เลย นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็คืออะไรรู้ไหมครับ พระพุทธศาสนามีองค์ประกอบสำคัญ3ประการนะครับ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นะครับ พระพุทธเจ้าสงฆ์ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ หลักธรรมนะครับ ซึ่ง เป็นความจริงนะครับ อันประเสริฐนะครับ โดยมี ประสงค์นะครับ เป็นผู้สืบทอดนะครับ และ เผยแผ่ หลักธรรมคำสอน จึงกล่าวนะครับได้ว่าพระธรรมเนี่ย นะครับเป็นองค์ประกอบนะครับ จึง สำคัญพระพุทธศาสนา นั่นคือพระธรรม นะครับ เป็นตัวแทน ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้ไว้นะครับ นี่ครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับดูทั้งหมดนี้ไว้นะครับ หนังสือเรียนมันจะมีบอกนะครับ อันนี้ในหนังสือเรียนของเราเนี่ย หนังสือเรียนของเราเนี่ยมันจะมีบอกตรงนี้ไว้ นะครับก็คืออย่างนี้เลย ดังนั้นเนี่ย นะครับ ดังนั้น พุทธศาสนาสนิกชนเนี่ย นะครับ จึงควร ศึกษาหลักธรรม คำสอนของ พระพุทธศาสนา ให้ <coughs> โอเค ขออภัยครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ พระพุทธศาสนานะครับ ให้เข้าใจนะครับ อย่างท่อง แท้นะครับ เพื่อให้ สามารถนำไปเป็นแนวทางในการ ประพฤติ ปฏิบัติได้นะครับ อย่างถูกต้อง อันจะเป็น ประโยชน์ต่อตนเอง และสังคมร่วมกันนะครับ ส่วนร่วมนะ สังคมส่วนร่วมนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเค นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ พระรัตนตรัยนะครับ พระรัตนตรัยเนี่ย นะครับ พระรัตนตรัยนะครับ พระรัตนตรัยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ พระรัตนตรัยนะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะวงกลมให้ดูนะครับ พระรัตนตรัย พระธรรม พระพุทธสงฆ์อะไรนี่แหละ พระพุทธธรรมพระสงฆ์อะไรนี่แหละนะครับ แล้วก็ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือ หนึ่งก็คือ สุปฏิปันโน นะครับ เป็นผู้ดีปฏิบัติดีนะครับ คือเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยครับ โอเคไหม แล้วก็ สอง อุชุ ติปะโนนะครับ เป็นผู้ปฏิบัติตรงนะครับ แล้วก็ นายปฏิปันโนนะครับ เป็นผู้ ปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรม นะครับ แล้วก็ข้อสี่นะ สามี จะปิ จิปะ ติปันโนนะครับ เป็นผู้ปฏิบัติสมควร นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเค มาสรุปไว้เพียงนี้